สวัสดีครับเราอยู่กันที่สะพานเทพสุดานะครับ เขื่อนลำปาวนะครับ เมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับ น้ำแห้งนะครับ นี่ครับ อ้าว พลขับรูปหล่อของเรานะครับ <laughs> สะพานเทพสุดานะครับผม เมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับดูน้ำนะครับดูน้ำ เขื่อนลำปาว ครับผม เขื่อนลำปาวเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูครับดูครับนี่ครับ โอ้เป็นนะครับเป็น เหมือนดอนขึ้นน้ำนะครับ นี่ครับ ถึงสุดสะพานแล้วนะครับ วันนี้เรามา เชิญพระศิวลีนะครับ มาที่ภูสิงห์นะครับ วัดพุทธสถานภูสิงห์นี่ครับนี่เราพอลงจาก สะพานเทพสุดาเขื่อนลำปาวเราก็ ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับมีอะไรเขาขายบ้างอันนี้ของฝากด้วยครับผมไม่แน่ใจนี่ของฝากนะครับของฝากของเขื่อนลำปาวนะครับนี่ ตรงนี้ครับของฝากตัวนี้จะเป็น สันเขื่อนนะที่เราวิ่งอยู่วิ่งบนสันเขื่อนนะครับแห้งนะครับน้ำแห้ง นี่ครับว้าวโอ้ย ยังไม่ได้นอนเลยนะครับสภาพพลขับของเรา <laughs> นี่อะไรเนี่ย เมืองน้ำดำชาวกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับนี่วัดภูสิงห์นี่ครับพุทธิมิตรนี่ โอ้ย แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของฝากนะครับนี่ เมืองน้ำดำนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นร้านของฝากนี่ครับครัวคุณจุ๋มนี่ ปั๊มนะครับปั๊มน้ำมัน วันนี้ก็จะเป็น สงกรานต์ปี64นะครับสงกรานต์ที่ไม่ค่อยคึกครื้นอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามีโรคระบาดนะครับผม ก็จะ ดูบรรยากาศ วัดภูสิงห์น่าจะนี่ไม่ไกลเท่าไหร่ ท่าเรือภูสิงห์ ใกล้แล้วนะฮะ เหลือกิโลท่ง
36
36 กิโลเหรอ โอ้นึกว่าใกล้ๆ เจ้าช่วยไม่ได้ใกล้นี่นะ วัดภูข้าว
100 เมตรเลี้ยวซ้าย
วัดภูสิงห์3 กิโลนี่ครับได้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เลี้ยวซ้ายไปวัดภูสิงห์นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นลงนะครับเมื่อเรามาจากสันเขื่อนนะครับนี่แล้วก็จะลงมาแบบนี้ครับทางลาดลงมาครับ ลาดบ้านโนนบุร
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ี นะนี่โอ้ไปทางมุกดาหารนะขวาไปกาฬสินธุ์ไปอำเภอสมเด็จนะครับ ซ้ายเราจะซ้ายไปนะครับซ้ายไป มุกดาหารนี่ครับ มุกดาหาร136นะครับกาฬสินธุ์36 โล101 83นี่ครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอสมเด็จ
เลี้ยวขวา
บ้านโนนสมบูรณ์นี่ครับไปทางไหนเนี่ยโอ้นี่ บ้านโนนบุรี
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
เดี๋ยวเราจะถ่ายไปถึงวัดภูสิงห์นะครับเราก็จะสิ้นสุดการถ่าย ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงนะครับ8 โมงกว่าๆแต่ว่า8 โมงของเดือนเมษาก็จะ แดด จัดหน่อยนะครับร้อนนิดนึง เห็นป้ายแล้วนะครับเนี่ยป้ายอะไรป้ายวัดภูสิงห์หรือเปล่า เห็นป้ายแล้ว เขียนว่า วัดพุทธนิมิตรภูข้าว9 กิโลอ๋อคนละวัดกัน วัดภูสิงห์จะถึงก่อนนะครับ ป่าภูน้อย โจชอบดูแบบนี้ทอง <laughs> หน้ารถไฟอะ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
โจชอบดูแบบนี้แหละ6 ชั่วโมงเขาก็ดูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นั่งรถไฟดูไปเรื่อยๆอ๋อ
โน่นไงข้างบนนี่หว่า
นี่ อันนี้ทางหลวงนะครับกส4036นะครับ นี่จะเป็น น่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำครับอ่างเก็บน้ำเอาไว้สำหรับใช้ในวัดเนี่ยแหละคิดว่านะนี่
นี่เหรอ
น่าจะใช่นี่ทางขึ้นภูสิงห์นะครับนี่ทางขึ้นครับนี่ทางขึ้นภูสิงห์นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับนี่บันไดสวรรค์วัดพุทธาวาสภูสิงห์นะครับผมนี่นะครับผม เราพามาชมนะครับ
ขับต่อไป
อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนลำปาวนะครับมาเขื่อนลำปาวเราก็ มีกองอำนวยการนะครับ เราก็แนะนำมานะครับนี่ถ้ามาเที่ยวเขื่อนลำปาวก็มา เที่ยวตรงวัดภูสิงห์ได้นะครับมาเที่ยวมาสักการะนะครับนี่นะ เกียร์อะไรทงเนี่ย
สอง
เกียร์2นะครับนี่ขึ้นเกียร์2อันนี้เราใช้เกียร์2นะครับเกียร์ต่ำ ถ้าเกียร์เนี่ยเกียร์1เครื่องมันจะบูบูหน่อยนะ <laughs> เรียกเครื่องเลยนะเครื่องมันจะร้องหน่อย นี่เกียร์2มันจะลื่นไหลปลื้ดขึ้นเลย
รถสวนทางจะหลบกันหรอ
น่าจะเป็นวันเวย์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางขึ้นตรงทางนี้ไอ้ธง
เขาก็บอกระวังรถสวนทางไง
อ้าวเหรออ้าวตายเลยโอ้ นี่จะเบียดกันยังไงเนี่ย
นี่ก็เบี่ยงตาม
เหรอโอ้ มันต้องบีบแต่ไปเรื่อยๆป่ะบีบแต่ธง บีบแต่ไปเรื่อยๆ
มอไซค์หน้าเนี่ย
เดี๋ยวเขาคิดว่ามอไซค์ตกใจอีกเนาะ มีมอไซค์นำหน้านะครับแต่จริงๆเราต้องบีบแต่นะครับเพื่อจะเป็นสัญญาณเสียง เพราะว่าเป็นเลนเดียวนะครับเบี่ยงกันค่อนข้างอันตรายอยู่ เราก็เสี่ยงดวงนะครับว่า ไม่พยายามไม่ให้มีรถสวน นี่ครับบรรยากาศทางขึ้นภูสิงห์ครับผม เอา ไม่ต้องเขินไม่ใช่ <laughs> นี่ครับมีสัญลักษณ์นี่ครับ แตร ประมาณว่าใช้แตรเป็นสัญญาณนะครับเวลาขึ้น จะได้ ป้องกันอันตรายนะครับสวนกัน อ๋อมีจุดเบี่ยงอยู่นี่เบี่ยง เนี่ยเราขึ้นเกียร์2ปลื้ดขึ้นมานะครับ คันหน้า2ช่วงรถนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านนะครับอันนี้เราไม่รู้จักนะครับ
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไม่ได้นำทางเรานะครับเราไม่รู้จัก นี่ครับขึ้นมาโอ้ยเราขึ้นภูสิงห์เลยเนี่ย ไม่ใช่เขาบอกว่า พระเอาไว้ข้างล่างนะครับบอกไม่ใช่ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับนี่โอ้โหนี่ครับ
หมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ครับนี่ครับโอ้นี่มีหลังคาอะไรไม่รู้ครับเนี่ยโอ้ยถึงแล้วนะครับถึงแล้วครับ ถ้ำพระพุทธมหามุนีสิงห์บรรพตนี่โอ้
ถูกวัดใช่ไหมเนี่ย
ถึงใช่ถูกวัดที่สวนสัตว์12ราศีเกิดโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาไงตรงไหน
เดี๋ยวไป ถามมัน เดี๋ยวเพราะว่าเขาให้เบอร์โทรมาเดี๋ยวเราก็ นี่ครับ เราอัญเชิญพระศิวลีนะครับ มา4องค์นะครับ ก็ ถึงแล้วครับภูสิงห์นี่ครับ ก็นี่ครับ มีพระพุทธรูป สีขาวนะครับ พระ บรรพ พระพรหมภูปโลนะครับ นี่ครับนี่ครับเราอัญเชิญมาถึงแล้วนะครับ ผม ก็ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตามด้วย EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ